เปิดทางให้มิจฉาชีพนะคะเขาเข้ามาหาประโยชน์ได้ง่ายมากเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เกิดปัญหาธุรกรรมทางออนไลน์นะคะการฉ้อโกงการทุจริตต่างๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาค่ะดังนั้นการจัดงานในครั้งนี้นะคะจะถือว่าเป็นการฝึกอบรมภาคประชาชนค่ะให้สามารถใช้งานธุรกรรมทางออนไลน์ได้อย่างมีความรู้แล้วก็เพื่อไม่ให้นะคะมิจฉาชีพเนี่ยมาหลอกพวกเราได้ค่ะเอาละค่ะและในลำดับนี้นะคะก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะที่เราจะเข้าสู่พิธีการเปิดงานในครั้งนี้ค่ะลำดับแรกเลยดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญค่ะคุณสิดารัตน์ธาราสมบัตินะคะท่านสถิติจังหวัดอุบลราชธานีนะคะขึ้นมากล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานี นายกำพลสิริรัตนนท์ ดิฉันนางศิดารัตน์ธาราสมบัติ สถิติจังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานสถิติจังหวัดอุบลราชธานี กรมสำนักงานสถิติแห่งชาติ ในนามตัวแทนกระทรวง ภายใต้กระทรวงสังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จังหวัดอุบลราชธานี มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม การจัดฝึกอบรม 1212 เอ็ดด้า สร้างภูมิคนไทย รู้ทันปัญหาออนไลน์ โครงการพัฒนาความร่วมมือเครือข่าย การป้องกันและจัดการปัญหาธุรกรรมทางออนไลน์ ณ โรงแรมสุนี แกรนด์ จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานสถิติแห่งชาติ เป็นองค์กรหลักของชาติในการบริหารจัดการระบบสถิติ เพื่อการพัฒนาประเทศ โดยกระจายภารกิจให้กับสำนักงานสถิติทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย รวมทั้งสำนักงานสถิติจังหวัดเท่าทันมีภูมิคุ้มกัน และสามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยออนไลน์ให้กับตนเอง ครอบครัวและชุมชนได้อย่างเหมาะสมและทันการ เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมออนไลน์ ซื้อขายมั่นใจมีปัญหาเมื่อไรเราดูแล ซึ่งเป็นแนวทางการทำงานร่วมกันระหว่างสำนักงานสถิติจังหวัด กับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ ETDA ซึ่งอยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ร่วมกันโดยทาง ETDA ได้รับมอบหมายในการดำเนินงาน ศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ 1212 ETDA เพื่อให้บริการรับเรื่องร้องเรียนปัญหาที่เกิดจากการซื้อขายออนไลน์ การกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ภัยคุกคามทางไซเบอร์ ข้อสงสัยด้านกฎหมาย ICT ตลอดจนการบริการให้คำแนะนำปัญหาทางออนไลน์อื่นๆ ให้แก่ต่อ สอบถามแจ้งปัญหาร้องเรียนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในหลายช่องทาง อาทิทางด้านโทรศัพท์ สายด่วน 1212 รวมถึงช่องทางอื่นๆ ที่เปิดให้บริการ เช่นอีเมล เว็บไซต์ Facebook LINE Official เป็นต้น และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นในทุกปี ทั้งนี้ ETDA เพื่อจัดกิจกรรมเสวนาลงพื้นที่ให้ความรู้พร้อมกิจกรรม Awareness สร้างความตระหนักรู้ด้านการป้องกันและการจัดการปัญหา
กับท่านรองผู้อำนวยการ สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์สพตอ.นะครับ ท่านสถิติจังหวัด ทั้งของอุบลราชธานีของศรีสะเกษ นะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการ และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ตลอดจนผู้เข้ารับฟังการบรรยายอย่าเรียกว่าอบรมเลยนะ เพราะเรานิสัยดีอยู่แล้วนะครับ วันนี้จริงๆนะครับตั้งใจที่จะมา เปิดงานนี้ด้วยตัวเอง แต่บังเอิญท่านติดภารกิจสำคัญก็เลยมอบให้ผมกำพลสิริรัตนนท์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัด ได้มาเป็นตัวแทนของท่านผู้ว่า ในการมาพบปะ ในเรื่องที่สำคัญเข้าเพื่อเศรษฐกิจ หรือสังคมนะครับ และให้สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เป็นเจ้าของเรื่องนะครับในการที่ จะตระเวนไปให้ความรู้ แล้วก็บรรยายให้ฟังและเพื่อให้พวกเรานั้นตระหนักรู้ เท่าทันปัญหาที่จะเกิดขึ้นมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆโดยเฉพาะปัญหาทางออนไลน์ นะครับฉะนั้นวันนี้พวกเราก็อยากจะให้พวกเรานั้นได้ มานั่งฟังในวันสองวันนี้กลุ่มเป้าหมายต่างๆ น่าเสียดายช่วงเสี้ยววินาทีเงินหายออกจากบัญชีเลยนะครับเพราะว่า ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันมีทั้งคุณและโทษ ถ้าเรารับรู้ข่าวสาร รู้ไม่ทันสื่อ นะครับไม่คิดไม่วิเคราะห์ไม่แยกแยะ ว่าอะไรคือข้อมูลจริงข้อมูลเท็จสามารถ โต้กลับข้อมูลนั้นได้ไหมอย่างเงี้ยเราไม่มีการทวนกลับเข้าไป ฉะนั้นเราอาจจะเผลอเลอ หรืออาจจะยังไม่รู้ วันนี้ผมเชื่อว่าเราจะตอบโจทย์เรื่องพวกนี้จากวิทยากรที่จะมาให้ความรู้พวกเรา ฉะนั้น
ท่านทราบไหมครับว่ามูลค่าธุรกรรมเท่าไหร่ ใครอยากจะลองถามไหมครับอันดับแรกเลยครับผมขึ้นมาก็ต้องแจกของก่อนเลยนะครับใครตอบคำถามถูกรับของไม่ใช้บัญชีเขาเอง เราก็จะเป็นบัญชีม้าไปเรียกมานะครับแล้วกระบวนการเนี่ยก็ทำไงครับ ก็โอนมาบัญชีแรก จบไหมครับถ้าคิดว่าจบไหม ไม่จบไปบัญชีที่สอง จบไหมครับ ไปสามจบไหมครับ ไปสี่จบไหมครับ มันน่าจะใกล้จบแล้วบ้างนะมันก็สี่บัญชีแล้วยังไม่จบครับไปห้าจบไหมครับ
คนใกล้ตัวผมอีกแหละก็คล้ายๆกันเขาก็ พยายามเขาเหมือนพยายามเชื่อว่ามันมีการทำแบบนั้นจริงๆคือความฝังใจของเขาก็หมายความว่า ทำไมเขาถึงรู้ข้อมูลของเรา เนี่ยคือคำสิ่งที่ ทำให้เราเป็นเหยื่อทำไมเขาถึงรู้ข้อมูลของเราอันนี้ผมก็หาคำตอบยากมากอย่างที่ผมน้องผอบอกว่ามันหลายปัจจัยที่เขารู้ข้อมูลของเราอย่างเมื่อก่อนเราเล่นโซเชียลเราก็ไปทิ้งเบอร์ทิ้ง ที่อยู่ไว้ในคอมเมนต์ต่างๆที่เราเล่นนะครับเดี๋ยวสักพักมันก็จะมีแอปเงินกู้แทรกเข้ามาไอ้พวกนี้มันเก็บข้อมูลท่านหมดแล้วครับ นะครับ เนี่ยประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งซื้อจากแพลตฟอร์มนะครับจากแพลตฟอร์ม Shopee Lazada อะไรนี่แหละ Shopee Lazada Home Pro SCG Lotus จดทะเบียนหมดแล้วที่ผมเอ่ยมาท่านสามารถซื้อได้นะครับ เมื่อได้รับความเสียหายก็จะได้รับการคุ้มครอง แต่ เมื่อท่านซื้อปรากฏว่าตอนแรกก็เข้าไปยังตามแพลตฟอร์มปกติแต่เอาเข้าจริงเนี่ยท่านไปคุยกับร้านนอกแพลตฟอร์ม เพราะอะไรเพราะร้านที่มันเป็นมิจฉาชีพมันบอกว่าเดี๋ยวจะเสนอราคาลดราคาให้ท่าน400 500ท่านไปคุยแล้วเคสนี้ซื้อตู้แช่ แข็งเขาลดให้400 400หรือ500ไม่รู้นะครับ